สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 เป็นหน่วยงานสังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปัจจุบันตั้งอยู่ ณ เลขที่ 352 ถนนสีหบุรานุกิจ เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร มีภารกิจหน้าที่ดำเนินเกี่ยวกับงานด้านกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง กำกับดูแล ส่งเสริมพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ในพื้นที่ 24 เขตของกรุงเทพมหานคร โครงสร้างการปฏิบัติงานประกอบด้วย 1 ฝ่ายบริหารทั่วไป 3 กลุ่มงานวิชาการ 6 กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ มีบุคลากรจำนวนทั้งหมด 68 อัตรา โดยมีนายสุวิทย์ น้อยอิ่ม เป็นผู้อำนวยการสำนักงาน กรุงเทพมหานครเป็นชุมชนเมือง พื้นที่ทำการเกษตรจึงมีน้อย ทำให้สหกรณ์ในกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่เป็นสหกรณ์นอกภาคการเกษตร สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 มีสหกรณ์ในการกำกับดูแลแนะนำและส่งเสริม จำนวนทั้งหมด 412 สหกรณ์ 3 กลุ่มเกษตรกรมีจำนวนสมาชิกและกลุ่มเกษตรกรรวมทั้งสิ้น 770,747 ราย โดยในปี 2564 ตั้งเป้าหมายผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงานให้สหกรณ์มีความเข้มแข็งไม่น้อยกว่าร้อยละ 88 กลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็งไม่น้อยกว่าร้อยละ 24 มีแผนงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 1. ด้านการส่งเสริมและพัฒนาองค์กร สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 ได้วางแผนการปฏิบัติงานเพื่อลงพื้นที่แนะนำส่งเสริมตามกฎหมายสหกรณ์และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สหกรณ์มีความเข้มแข็ง มีการควบคุมภายในที่ดี สามารถยกระดับชั้นสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร รักษามาตรฐานสหกรณ์หรือผลักดันสหกรณ์ให้ได้มาตรฐานที่ดียิ่งขึ้น โดยในรอบ 6 เดือนแรก สหกรณ์จะมีความเข้มแข็งอยู่ในระดับชั้นที่ 1 และ 2 จำนวน 318 แห่ง จากสหกรณ์ทั้งหมดที่นำมาจัดชั้นจำนวน 408 แห่ง 2. ด้านการพัฒนาธุรกิจ ส่งเสริมสหกรณ์ให้มีประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจ มีการขยายตัวของปริมาณธุรกิจ โดยในปี 2564 สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายใต้โครงการที่กรมส่งเสริมกำหนด เช่น โครงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรและธุรกิจชุมชน กิจกรรมเพิ่มศักยภาพการดำเนินธุรกิจรวบรวม จัดเก็บ และแปรรูปผลผลิตการเกษตรในสหกรณ์ และกลุ่มเกษตรกร โดยกรมส่งเสริมได้อนุมัติงบประมาณเงินอุดหนุนให้กับชุมนุมการเกษตรแห่งประเทศไทยจำกัด ในการซื้อรถบรรทุก 6 ล้อ และได้ส่งมอบรถบรรทุกดังกล่าวเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 การดำเนินงานกระจายผลไม้เครือข่ายสหกรณ์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิกเกษตรกร โดยชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยเป็นศูนย์กระจายสินค้า โครงการส่งเสริมการดำเนินธุรกิจร้านค้าสหกรณ์ในรูปแบบของซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ ได้ดำเนินการวางแผนจัดประชุมเพื่อพัฒนาการดำเนินงานซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์และการเชื่อมโยงเครือข่าย โดยมีเป้าหมาย 2 แห่ง คือ ร้านสหกรณ์ ธ.ก.ส.จำกัด และร้านสหกรณ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จำกัด กิจกรรมนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน สานต่ออาชีพเกษตรกร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน สานต่ออาชีพเกษตรกร และเป็นศูนย์กลางส่งเสริมอาชีพเกษตรกรที่มั่นคงของคนรุ่นใหม่ 3. ด้านการกำกับดูแลตรวจสอบและคุ้มครองระบบสหกรณ์ สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 ได้กำหนดแผนปฏิบัติงานในการกำกับดูแลตรวจสอบและคุ้มครองระบบสหกรณ์ ให้สหกรณ์ดำเนินกิจการให้เป็นไปตามข้อบังคับ ระเบียบ และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงข้อสังเกตของผู้สอบบัญชี เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาข้อบกพร่อง เช่น ประชุมซักซ้อมแนวทางการตรวจการสหกรณ์ ทั้งในส่วนของการตรวจการสหกรณ์โดยคณะตรวจการสหกรณ์ระดับพื้นที่ และการตรวจการสหกรณ์ตามคำสั่งในทะเบียนสหกรณ์ กำหนดให้มีการติดตามประเมินผลความก้าวหน้าการแก้ไขของข้อบกพร่อง สหกรณ์ภาคการเกษตรจำนวน 5 แห่ง สหกรณ์นอกภาคการเกษตรจำนวน 20 แห่ง ซึ่งเข้าไปติดตาม แนะนำ แก้ไขปัญหาข้อบกพร่องอย่างต่อเนื่อง จัดทำแผนการแนะนำส่งเสริมสหกรณ์ออมทรัพย์และเครดิตยูเนียน เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่เกณฑ์กำกับดูแลตามมาตรา 89/2 จำนวน 1 แผน และแนะนำส่งเสริมกำกับดูแลสหกรณ์ออมทรัพย์และเครดิตยูเนียนจำนวน 211 แห่ง นอกจากนี้ สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 ได้ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์เสริมสร้างพลังทางสังคม โครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียน ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีโรงเรียนเป้าหมายจำนวน 19 แห่ง โดยได้รับคำแนะนำการจัดการกระบวนการเรียนรู้เรื่องสหกรณ์ แก่ครูผู้รับผิดชอบผู้บริหารโรงเรียน เพื่อถ่ายทอดให้นักเรียนได้มีความรู้เรื่องอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์ สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานคร พื้นที่ 2 จะไม่หยุดยั้งการปฏิบัติงาน จะส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้เป็นศูนย์กลางของสมาชิก ยกระดับชั้นสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็ง และพัฒนาบุคลากรให้เป็นมืออาชีพต่อไป